หนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดข้อยี่สิบหกดาวิดถามคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆว่าผู้ที่ฆ่าฟิลิสเตียคนนี้และกู้หน้าให้อิสราเอลจะได้รับบำเหน็จอะไรบ้างชาวฟิลิสเตียผู้ไม่ได้เข้าสุนัตคนนี้เป็นใครกันถึงบังอาจมาร้องท้ากองทัพของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เมื่อดาวิดออกไปดูว่าโกลิแอทเป็นใครนั้นพวกพี่ชายของเขาก็ดูถูกเขาหัวเราะเยาะเขาพ่อของเขาก็ไม่เชื่อว่าเขาทำได้กษัตริย์ซาอูลก็บอกว่าเขาไม่มีประสบการณ์และอายุน้อยเกินไปไม่มีใครเชื่อในตัวเขาแต่ว่าดาวิดนั้นไม่ได้ออกไปเพื่อพิสูจน์ว่าเขาเป็นใครเขายิ่งใหญ่แค่ไหนเขาไม่ได้พยายามพิสูจน์ว่าเขาทำอะไรแต่ว่าเขาพยายามจะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าจุดประสงค์ของพระเจ้าเขามองเห็นว่ายักษ์ตัวนั้นพยายามมาดูถูกงานของพระเจ้าดาวิดพยายามจะพิสูจน์ให้รู้ว่าพระเจ้าของเขายิ่งใหญ่และเขาไม่ได้มีความเย่อหยิ่งจองหองเขาแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อน หนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดข้อสามสิบเจ็ดและดาวิดทูลต่อไปว่าพระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากขยุ่มเท้าของสิงห์และจากขยุ่มเท้าของหมีจะทรงกู้ข้าพระบาทจากมือของคนฟิลิสเตียคนนี้และซาอูลจึงตรัสกับดาวิดว่าจงไปเถอะและพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่กับเจ้าดาวิดนั้นสมัครที่จะออกไปสู้กับโกลิแอทไม่ใช่เพราะว่าเขาแสวงหาชื่อเสียงตัวเองหรือเพื่อตัวเองจะได้โด่งดังแต่เขาแสวงหาที่จะให้เกียรติพระเจ้าเขาไม่ได้อยากให้คนมาตบมือให้เขาอยากมีชื่อเสียงหรือมีอิทธิพลหรือมีตำแหน่งแต่เขาต้องการแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและเขาต้องการให้เกียรติพระเจ้าท่าทีในชีวิตของเขาถูกต้องเมื่อท่านมีท่าทีในใจถูกต้องพระเจ้าจะทำให้ท่านสามารถชนะยักษ์ใหญ่ที่มาต่อสู้ชีวิตของท่านได้พระองค์จะเปิดประตูที่ท่านเปิดเองไม่ได้พระองค์จะให้เกียรติท่านและคนมากมายจะเห็นคุณค่าในชีวิตของท่านท่านไม่ต้องทำให้คนอื่นประทับใจแต่พระเจ้าจะประทับใจท่านให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราอยากจะแสวงหาแผ่นดินของพระองค์ก่อนและให้เกียรติพระองค์และเรารู้ว่าเมื่อเราให้พระองค์เป็นหนึ่งในชีวิตและให้เกียรติพระองค์นั้นพระองค์จะทำสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของเราและพระองค์จะประทานชัยชนะแก่ชีวิตของเราและขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสัญญาว่าเมื่อเราให้เกียรติพระองค์และทำตามพระประสงค์ของพระองค์พระองค์จะช่วยเราให้ดำเนินชีวิตที่มีชัยชนะเราขอพระองค์ช่วยเราให้เป็นคนที่มีท่าทีและแรงจูงใจที่ถูกต้องตลอดเวลาก็คือให้เกียรติพระองค์เจ้าและดำเนินชีวิตเพื่อจุดประสงค์ของพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนสรรเสริญพระเจ้า